ทองคำพุ่งทะลุ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ และครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความโลภ แต่เป็นความกลัวที่กำลังครอบงำทั้งระบบการเงินโลก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า สหรัฐเผชิญภาวะชัตดาวน์ไม่มีกำหนด งบประมาณไม่ผ่าน หน่วยงานเศรษฐกิจหยุดทำงาน ข้อมูลสำคัญอย่าง ซี พี ไอ และตัวเลขจ้างงานหายไป นักลงทุนทั่วโลกเหมือนขับรถในความมืด ไม่มีตัวเลขให้ยึด ไม่มีสัญญาณให้ตาม สิ่งเดียวที่ยังจับต้องได้คือ ทองคำโลหะสีเหลืองที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ยังคงมีค่าในตัวเอง เมื่อรัฐบาลเงียบ ทองจึงพูดแทน เมื่อเฟดยังนิ่ง ตลาดตอบด้วยการซื้อทอง เพื่อหาความมั่นคงจากสิ่งที่ไม่ต้องอธิบาย ขณะเดียวกัน ดอลลาร์อ่อนแรง ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย หลุดต่ำกว่า ร้อย เป็นครั้งแรกในหลายปี เหมือนธงแดงปักกลางวอลล์สตรีทว่า ความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มมีรอยร้าว นักลงทุนเทขายพันธบัตร หันมาถือทองแทน เพราะทองไม่มีการเมือง ไม่มีดีเบต และไม่ต้องรอผลโหวต วันนี้ทองคำไม่ใช่แค่โลหะมีค่า แต่มันคือ ดัชนีวัดความกลัวของโลก ยิ่งคนกลัวมากเท่าไหร่ ราคาทองก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ทองที่พุ่งทะลุ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ในวันนี้ จึงไม่ใช่ราคาของโลหะ แต่มันคือราคาของความกลัวที่คนทั้งโลกยอมจ่าย เพื่อซื้อความมั่นคงกลับคืนมา ฉันยังอยู่ และฉันคือความมั่นคงสุดท้ายของโลกใบนี้